PTG ฟอร์มแรง ครึ่งแรกปี 2568 โชว์ผลงานสุดร้อนแรง ยอดขายธุรกิจ Non-Oil โตพุ่งกว่า 34% แตะ 10,961 ล้านบาท จากรายได้รวม 113,903 ล้านบาท แรงขับเคลื่อนหลักมาจากกาแฟพันธุ์ไทย ที่ขยายสาขาแบบก้าวกระโดด โตเกือบ 60% รวมกว่า 1,642 สาขา หรือเฉลี่ยเปิดใหม่วันละเกือบ 2 แห่ง ส่งผลให้รายได้กาแฟพันธุ์ไทย พุ่งทะลุ 2,178 ล้านบาท เพิ่มขึ้นกว่า 125%จากความสำเร็จนี้ PTG จึงปรับเป้าการเติบโตธุรกิจ Non-Oil ขึ้นทันที จากเดิม 40-50% เป็น 50-60% ทั้งปี พร้อมยกระดับสัดส่วนกำไรขั้นต้น แตะ 35-40% รับแรงหนุนจากกลุ่มสมาชิก PT Max Card และ PT Max Card Plus ที่ยังคงเหนียวแน่นและใช้บริการต่อเนื่อง ครึ่งปีหลัง PTG ยังมั่นใจในธุรกิจ Non-Oil เป็นตัวขับเคลื่อนหลักผ่านกลยุทธ์การขยายสาขา กาแฟพันธุ์ไทยและการสร้าง touchpoint ให้ครบเกือบ 3,000 จุดในสิ้นปีนี้ ตอกย้ำการเดินหน้าสู่เป้าหมายอยู่ดีมีสุข สร้างทั้งการเติบโตธุรกิจและประโยชน์ต่อสังคมอย่างยั่งยืน